เป็นไงเรา เป็นไงเรา ฮะ เป็นไง เป็นไงคะ เอ๊ะเป็นไงคะ ลูกสาวพ่อนี่สวยนะเนี่ยสวยไหม สวยนะ สวยนะ เออ เออ สวยเปล่า สวยไหมคะ สวยคะ อากาศ เออ สวยเด้ สวยเด้ สวยไหม สวยใช่ไหม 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 เอ้ย อ่ะคุยคุยหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เออหัวเราะหน่อย หัวเราะหน่อยเร็วหัวเราะอ้าว อ้าว อ้าว หัวเราะหน่อยลูก คนสวยหัวเราะหน่อยเร็ว อ้า หนึ่งสองอ้าว